สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ สวนของผมเองนะครับ <laughs> ตั้งชื่อเล่นๆว่ามงคลการเกษตร ไม่ขนาดนั้นนะครับ พอดีเราได้ดู โพสต์หนึ่งจากบ้านและสวนนะครับ เขาบอกว่าต้นไทรใบสักนะครับ ที่คนกำลังนิยมเนี่ย สามารถที่จะชำใบแล้วให้เกิดรากได้นะครับผม เดี๋ยว ผมจะมาทดลองดูนะครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าให้ เลือกใบนะครับ ผมที่แก่และประมาณกลางๆนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้แน่ใจ แต่ว่าผมก็จะตัดเอาใบเล็กนะครับ ผมว่าผมเสียดายใบใหญ่ ผมไม่กล้าชำใบใหญ่นะครับ ก็ ตัดเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ เอาใบนี้แล้วกันนะครับผม ตัดเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ เรามาดูกัน อ่า เนี่ยครับผม เราตัดเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วเราก็ ล้างยางออกก่อนนะครับ บอกว่าล้างยางออกก่อนนะครับ ผมล้างใบด้วยแล้วกัน ล้างใบ ล้างยางออกให้หมดนะครับ พอล้างยางเสร็จแล้วเราก็ แค่แช่ลงในน้ำนะครับ น้ำต้องเลือกน้ำที่ถ้าเป็นน้ำประปาคลอรีนก็คือเราต้องเป็นน้ำที่พักไว้ในถังก่อนนะครับ ผมอย่างน้อย สองสาม วันนะครับ แล้วค่อยเอาน้ำนั้นมาใช้นะครับผม อันนี้ก็ วางลงไปเลยนะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาแล้ว ก็จุ่มใบลงไป แก้วผมไม่รู้ใหญ่ไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็ลองดู เขาบอกว่าเอาไว้ สามสิบ วันครับผม ประมาณ ยี่สิบ กว่าถึง สามสิบ วันนะ ผมอ่านไม่ ไม่หมด เดี๋ยวผมจะลองอีก ใบหนึ่งนะครับผม ลองสอง ใบก็แล้วกัน กลัวมากเลยครับ กลัวไปเฉือนต้นมัน อ้อ นี่นะครับผม เรา เอ่อ ตัดที่ เฉียง สี่สิบห้า องศาครับ พอเราได้ใบที่ สี่สิบห้า องศาเสร็จแล้วนะครับผม เราก็มาล้างยางออกนะครับผม อพอล้างยางออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็แช่ แช่ไว้แก้วเดียวกันหรือคนละแก้วดีกว่าเนาะ ทดลองดู อ่า คนละแก้วดีกว่า ทดลองสองใบแล้วกันครับ สงสารน้อง น้องเลือดออกแล้วครับ ส่วนต้นที่เลือด น้องเลือดออกแล้วนี่ก็คงไม่ต้องทำอะไรน้องเนาะ นะครับ ยางน้องกำลังไหลนะครับผม สำหรับ การกระทำชำใบนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึง สาม นาทีเราก็สามารถที่จะ ชำไทรใบสักได้แล้วนะครับ แต่ว่าใช้เวลา สาม นาทีก็จริง แต่ไม่รับประกันว่าผ่านไป หนึ่ง เดือน รากจะงอกไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะ พา มาชมอีกรอบเมื่อผ่านไปสามเดือนว่าจะมีรากงอกไหมครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กระทำชำใบแต่เช้า